เรียกว่านี่ก็ถือเป็นครั้งแรกของน้องปีใหม่เลยนะคะ ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟทักษอรกับการมานั่งสัมภาษณ์แบบเดี่ยวๆ โดยมีแม่แอฟเนี่ยให้กำลังใจอยู่หลังกล้องค่ะ ในรายการ Dear Myself EP ที่ 8 ก็เป็นการเล่าเรื่องราวความรักของแม่ลูกนะคะ ของน้องปีใหม่เนี่ยกับแม่แอฟ ในมุมมองที่เราเนี่ยไม่เคยได้เห็นมาก่อน ผ่านสายตาค่ะของลูกสาวที่มองแม่เป็นทั้งไอดอลเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เข้าใจการแม้ไม่ต้องพูดและก็ยังมีอีกหนึ่งคนสำคัญนะคะ ที่เป็นใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือหนุ่มนนกุลค่ะ ที่น้องปีใหม่เรียกเขาเลยนะคะว่าเป็นสาย support ของคุณแม่ และก็ยังเป็นคนที่ support อยู่เบื้องหลังปีใหม่เองด้วยค่ะ โดยในบางช่วงบางตอนของรายการนะคะ น้องปีใหม่ก็ถูกถามเลยว่า หลังจากที่ได้เจอพี่นนท์บ่อยมาก พี่นนท์เป็นคนยังไง ปีใหม่บอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่มีหลายมุมนะคะ อย่างในรูปบางรูปค่ะเขาหน้าเฉยๆแบบเป็นคนที่ไม่ชอบยิ้ม แต่หัวเราะแล้วเนี่ยจะทำให้เราคิดเลยว่า โอ้โห เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ถ้าพี่นนท์หัวเราะจะเป็นแบบอลังการต้องใช้คำนั้นเลย แล้วถ้าเวลาถ่ายรูปก็มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มหลังจากนั้นนะคะก็มีการพูดถึงรูปค่ะที่ปีใหม่เลือกมานะคะ เป็นรูปที่เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า he has my back ด้านน้องปีใหม่ค่ะก็อธิบายถึงรูปนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าเพราะเขาเนี่ยชอบช่วยคนอื่น เหมือนว่าเวลาเราต้องการอะไร เขาก็จะแบบได้ เขาจะมีการถือกระเป๋าให้ทุกคนโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่รู้เรื่องบางคนก็อาจจะคิดว่าถ้าไม่มีเขาก็คงไม่เป็นอะไรหรอกไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าไม่มีพี่นนท์เนี่ยเราอาจจะลืมของนั่นนู่น อย่างเวลาถ้าไปกินข้าวที่ไหนหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยเขาก็จะเป็นสาย support ในไอเดียนี้ดีหรือว่าไม่ดีเขาก็จะเป็นคนช่วยในการที่จะ support ค่ะและน้องปีใหม่นะคะก็ปิดท้ายถึงพี่นนท์บอกว่าเป็นคนที่คิดแต่ดูเหมือนไม่คิดหลังจากที่แฟนๆค่ะได้ฟังน้องปีใหม่นะคะเปิดใจถึงพี่นนท์แบบนี้แล้วแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะบางคนนะคะชื่นชมไปถึงความคิดทัศนคติบอกว่าน้องอายุแค่นี้เนี่ยแต่การพูดความคิดของน้องโตมากๆเลยค่ะน้องปีใหม่สุดยอดบางคนนะคะถึงกับเข้ามาแซวว่าสแกนละเอียดแล้วค่ะพี่นนท์ผ่านแล้วน้องปีเป็นเด็กที่ละเอียดอ่อนมากๆช่างคิดช่างสังเกตและช่างพูดรู้เลยว่านนท์กับน้องเนี่ยสนิทสนมกันมากจนทำให้น้องปีใหม่ให้เครดิตว่าพี่นนท์คือสาย support ของแม่และหนูหรืออย่างบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อค่ะบอกว่าน้องปีเป็นคนช่างสังเกตคนมากค่ะคำพูดไม่ใช่เด็กเลยน่ารักมากๆน้องปีก็คือน่ารักมากพี่นนท์ก็สุดยอดเหมือนกันค่ะเรียกว่าเติบโตมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับน้องปีใหม่ของแฟนๆที่เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยค่ะจนตอนนี้น้องก็โตแล้วก็มีความคิดทัศนคตินะคะที่เรียกว่าเกินอายุไปมากเลยซึ่งแฟนๆพอได้เห็นคลิปนี้ค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าชื่นชมในความน่ารักแล้วก็ความคิดของน้องสำหรับกับพี่นนกุลนั้นนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักเหมือนกัน ก็อย่างที่แฟนๆเขาแซวกันนั่นแหละค่ะว่าปีใหม่นะคะสแกนแล้วคนนี้ผ่านแน่นอนค่ะ